แตกออกงามครับ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อนี่หนึ่งสองสามสี่โอ้ยโคตรโผเนาะ โอ้ย หน่อที่หนึ่ง ยาวเลยจ้ะ โอ้ย อันนี้ก็ ใหญ่ โอ
โอ้้
ย
ย
หน่อใหญ่มากสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมากอหน่อไม้อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากอหน่อไม้ข้างบ้านนะจ้านี่ ไปเพิ่งจะหักไปมื้อนั่นนะจ๊ะพี่น้องขึ้นเต็มเบิดมีแต่แหนงอวบๆพ่อพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็จะได้พาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้นะจ๊ะพ่อพี่น้องแล้วก็เมื่อวานนี่บ่ได้ลงคลิปมื้อนึงเพราะพี่น้องจ๋าน้องอิ๋วบ่สบายนะจ๊ะเป็นท้องเสียอันท้องเสียเบิดมื้อเลยเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่ง1วันนะจ๊ะบ่สบายมื้อนี้ก็เลยพากันมาบ้านป้าตุ๋มนะจ๊ะพี่น้องพาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้จ้า
ครับ
ลุยกันเลยทีพ่อพี่น้องเบิ่ง
ขึ้นเต็มเลยครับ
ข้างบนภาคปูยิ่งเยอะเลยมีแต่หนองอวบเอ้ยแหนงอวบ
นี่ แหนงใหญ่ๆ
เลย แม่น
เอาหมุนได้ก็นั่งอยู่
ลุยกันเลยอันนี้ก่อนก็ได้จ้ะ นี่ไม้น้อยกำลังขึ้นเท่ากับสิ เลือกหักเอา หน้าแรกนะจ๊ะพี่น้อง มีได้กินตลอดโอ้ย ถึงจะเป็นหน้าแล้งแต่ว่าเราก็ได้กิน เบิดปีนะจ๊ะ
นี่ครับ แหนงมันอวบเนาะ
แม่น อุ้ยแหนงอวบ เบิ่งจ้ะพ่อพี่น้องอุ้ยนี่นะนี่นะนี่นะห่างงามเนาะเอาตัวนี้
เป็นแตกเนาะแมน นี่เลย แตกออก งามครับ
น้อยพอ น้องอวบ ป๊าด แหนงอวบๆเลยเป็นสายอัน มันก็เป็นแหนงหน้าแล้งนะจ๊ะพี่น้องมันก็สิ มีความเหนียวนิดนึง พี่สุดยอดเลยทางนี้พี่มาถ่ายทางพี่ งามคักอีหลี
ครับ
ข้างในโอ้ พี่จ้ะ มักแง่
เต็มตะกร้าแล้ว
แหนงเด้อนี่ แหนงอวบอวบเด้อนี่เห็นจ้ะ สองอัน อันนี้ให้ไว้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ
แม่นครับ
อันไหนบางอันเพิ่นก็น้อยเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่า ในกล้องอาจจะเหมือนใหญ่เนาะ แต่ที่จริงแล้วเพิ่นยังน้อยอยู่ก็สิเก็บไว้ก่อนไว้ให้เพิ่นใหญ่ค่อยเอา นี่ ทางพี่มาเบิ่ง
โว้
หน่อ
หน่อบักใหญ่เลย
บักใหญ่เลย พี่จ้ะพี่น้องเห็นไหม
อ่ะ เห็นชัดเลยครับ
หน่ออวบๆเป้งๆ
อ่อนเนาะ
โอ้ย จ้ะ หน่อเดียวพอแกงเลย
ใหญ่มาก
ทั้งหน่อทั้งแหนงอันนี้กอเดียวนะจ๊ะกอแรกยังอีกข้างล่างอีก3กอนะจ๊ะพี่น้อง ยังเอาโบเบิร์ต นี่กอแรกกอเดียว เล่นแล้วบ่ เอาเวลาเอากับ ถมไว้นะจ๊ะ มันจะได้แตกอีก
นี่หน่อหนึ่งกำลัง
อันนี้ขนาดนี้บ่ค่อยได้ฝนด้วยจ้ะนี่พ่อพี่น้องบ่ค่อยได้น้ำได้ฝนเท่าที่ควร บ่ได้น้ำได้ฝนเท่าที่ควรนะจ๊ะมันถึง ยังขึ้นขนาดนี้แถมขึ้นเร็วอีก ได้แกงใหญ่นึง เบิดแล้วบ่ ไปจ้าบัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้องลงไปข้างล่างเนาะไปเบิ่งอีก2กอพี่น้องอีก3กอไปได้2กอใหญ่กับ1กอน้อย
แมนครับ
<laughs> ไปลุ้นกันว่าสิหน่อยหลายส่ำใดส่วนอันนี้ก็สิเอาไปเทไว้ก่อนนะจ้า พี่น้อง ลุยเลยลงมากอข้างล่างจ้ะ พอได้เก็บทางนี้แต่ว่าทางนี้กอทางนี้สิมีหน่อนะจ๊ะพี่น้องหน่อเบลเลอร์เลย แหนงยังบ่ค่อยขึ้นปานใดเนาะทางนี้ สะออนหน่อเนาะ
หน่อใหญ่แล้วทางหัน
เต็มเลย
ทางนี้ใหญ่แล้วเนาะ
เบิ่งใช่ไหมพี่น้อง จักหน่อนี่1 2 3 4โอ้ยโพดพูเนาะโพดพูแต่หน่อ
หน่อบักใหญ่เลย อุ้ย
โอ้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 
กล่องมือตากล่องมือ
เอาใส่มาพ่อพี่น้อง เอาเลย
ลุยกันเลยครับ
หน่อที่หนึ่ง วางไว้ก่อน
เอ็ดเอ็ด
หน่อที่สอง หน่อนี้เอาไว้ให้ใหญ่ก่อนดีกว่า นี่แหนงจ้ะ
นี่แหนงไง
หน่อเบลอเลย หน่ออุ้ย เต็มเลยนี่อยู่ข้างใน
กำลังขึ้นฮะ
หุ่นข้างในหุ่นหน่อเบลอเลยป้า
โอ้ย
อุ้
นี่อีกหน่อนึงอ่ะ
ย เต็มเลยพ่อพี่น้อง
ขึ้นอยู่ข้างในครับ
แม่น โคตรโพ
บักใหญ่เลย
อันนี้ก็ได้ มันจะได้เอากระสอบมาใส่เอาไปแล้วค่ะ
งานยาก ใหญ่ฮะ ใหญ่
หน่อเบลอเลยเอายกออกมายกออกมา นี่พ่อพี่น้องจ๋า หน่อใหญ่มากหน่อนี้เอาวางไว้ก่อนจ้ะเดี๋ยวอีกทางพุ่น
ฝั่งนู้น
ไม่รู้ว่าสิเอาไปเอาฟากพุ่นหรือว่าฟากนี้สิง่ายก่อนกันไปจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หน่อใหญ่อลังการเลย เอามีดมาน้อยโพดบ่เป็นหยังเอา อันนี้ก็ ใหญ่มากพ่อพี่น้อง โพดโพ เอาไว้ไว้ก่อนจ้ะโยนไปเลย โยนไปเลยทางพุ่นพอมันยังมีอีกอย่างก็ต้องไปกลับอันนี้เอาแน่เอาแหนงนะฮันจ้ะ เห็นแน่แหนงข้างบน พี่ฟิล์มแหนงข้างบนหน่อของเมื่อกี้นี้นั่นนะ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
บ่แม่นฝั่งนี้
เลย
พี่ฟิล์มบ่เห็น
โอ้นี่
นั่นแหละอุ้
โอ้ลี่อยู่นี่
ย มันซาดมาหาหน่อไม้ก็บ่เจอหน่อไม้เนาะ
อวบมากครับ
อวบๆเมื่อระบบแบบนี้
เบิ่งเด้อมันเด้อ
สิได้ที่ว่าเจอฝั่งพุ่นหันไส
อยู่ข้างในนั่นเด้น้องนี่
บ่เอาหน่อหมายถึงหน่อนั่นไหมเนี่ย
หน่อนั่นครับ
บ่เอาจ้ะพอพี่น้องกำลังขึ้น หน่อใดน้อยๆเขาก็ไว้ให้เพื่อนใหญ่ก่อน หักแหนงกันต่อจ้ะ ต้องเฝ้าหักเพราะว่าเพื่อนตัดไม้อยู่ทางบ้านป้าติ๋มเสียงก็ยังดังอยู่นะจ๊ะพี่น้องแบบเพื่อนตัดบ่แล้ว มาหักแหนง ไปแบบเร็วเลย มีแต่แหนงอวบๆจ้ะ ขนาดแรงได้นี่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนนี่สิขนาดใด เอาไว้ให้เพื่อนใหญ่กำลังขึ้นเต็มเลยนี่จ้ามึง
นี่ก็แม่นนี่น้อยๆนี่แม่นเบิดครับ
กำลังขึ้น หมดแล้วแม่แน่บัดนี้ หมดบัดนี้โอ้นี่
เบิด <laughs>
ยังอีกหนึ่งก้อบัดนี้พ่อพี่น้องจ้ะก้ออยู่ทางพุ่น ไป ก้อนนี้ขอบ่ว่าอย่างไรเด้อจ้าพี่น้องพอดีได้ยินแต่เสียงเลื่อยบ่รู้ว่าในกล้องมันสิได้ยินเนาะแน่เนาะพี่พิมพ์
ครับ <laughs> ก็สิได้ยินอยู่เพราะว่าอันแฮ่งขยับเขาเพิ่นแฮ่งเลื่อยใกล้เข้ามาเนาะ
เพิ่นตัดไม้อยู่นี่
แม่นครับแล้วก็อันเสียงมันก้องภูเขานำครับ
อยากให้พ่อพี่น้องได้ยินเสียงฮักหน่อไม้จ้วดๆอยู่เลยค่ะ แต่ว่าคงสิบ่มีสิทธิ์ หนึ่ง หน่อนี้
ใหญ่แล้ว
โคตรโพ โอ
โอ้้
ย
ย
หน่อใหญ่มาก ไปเลยเลย มาเมื่อไหร่ก็บ่ได้หลายปานนี้เนาะทั้งหน่อทั้งแหนงมาเมื่อนี้เยอะมาก
แม่นครับ
แหนงอวบๆเลย
พู้นข้างเทิงน้องอยู่
นี่บ่
แม่น
ไปฝากคุณจ้ะ
นี่เด้เต็มเลยครับ
แอบเหนียว เพราะว่ามัน เดี๋ยวต้องด้านไป ตากล้องไปบ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วครับ
ตากล้องก็เบิ่งว่ามีหน่อไม้หม่องใดแหน่เบิ่งซอยกัน เบิด แหนงใหญ่อีก อุ้ย มาจ้ะพี่น้อง มาปอก น้องอิ๋วก็ปอกบ่ค่อยชำนาญปานใดเด้อพ่อพี่น้องจ๋า พอแต่ปอกได้นี่แหละจ้ะ บ่ค่อยชำนาญ ปอกตามประสา แต่ก็อยากมาปอกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอะจ้ะ มีคนบอกคือบ่ปอกเหมือนแม่ติ๊กปอก น้องอิ๋วก็พยายาม <laughs> แต่ว่าน้องอิ๋วก็เฮ็ดบ่เป็นคือเก่าอะจ้ะพี่น้อง แม่ติ๊กก็เมื่อยสอน ป้าตุ๋มก็เมื่อยสอนละ น้องอิ๋วก็บ่เป็นเหมือนเดิม บ่ถนัดคือเก่า นี่ ถนัดแบบไหนก็ปอกแบบนั้นไปเลยนะจ๊ะ มีดก็บ่ค่อยคม หน่อนี่ก็จักสิเอ็ดอีหยังไว้นะจ๊ะพี่น้อง แหนงนี่ก็สิพากันแกะไปเรื่อยๆ แกง ต้มไว้นะจ๊ะพี่น้องเอ็ดส้มพี่น้องจ๋าแต่ละหน่อมีแต่ใหญ่ๆ สะออน กินตลอดปี
แม่นครับ
น้องอิ๋วเพิ่งมาหักไปมือหันเก็บไปมือหันมื้อนั้นหาบ่ได้สังเกตเนาะว่าหน่อหลายส่ำใดเนาะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
มามื้อนี้เต็มเลยเราได้ทั้งหมดจักหน่อนี่1 2 3 4 5 6 7 8 8หน่อ
จะหน่อใหญ่ๆ มื้อนั้นเห็น3-4หน่อหนึ่งเนาะ
แม่น กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะใหญ่ไว
แม่นครับใหญ่ไว แฮ่งฝนตกใส่ แฮ่งสิกินบ่ทันเนาะ แตกออก
กอในตำนาน คันได้ปลูกแล้วก็กินตลอดไปพ่อพี่น้องจ๋าหน่อไม้ เอ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่ตายบ่วาย ขนาดต้นกอน้อยนี่ อันลุงน้องอิ๋วเพิ่นเอาไปอันนี้ซื่อๆได้ค้ำต้นบักนาวไว้ซื่อๆแต่บ่ได้ปลูกเด้ ยังขึ้นเลยได้กินหน่อเฉย คนปลูกหยังก็ขึ้น เพิ่นบ่ได้ตั้งใจสิเอาหน่อไม้ไปปลูกแต่เพิ่นตั้งใจสิ เอาใบต้นไผ่น่ะไปค้ำต้นบักนาว มื้อนี้น้องอิ๋วก็สิเว้าผิดๆถูกๆหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อวานนี้น้องอิ๋วท้องเสีย ท้องเสียหนักมาก
แม่น
เหนื่อยมากน้องอิ๋วก็เป็นกระตุกกระตักเลยบัดนี้ เหนื่อยเลยค่ะพี่น้องกินหยังมาก็บ่รู้ท้องเสีย กินหลายอย่างรวมกันเกินน้องอิ๋วท้องเสีย แล้วบวกกับอากาศมันร้อน
มันไป แม่นอากาศร้อนนำ
อากาศมันร้อนแล้วมันผะอืดผะอมมาจ้ะพี่น้อง อิ๋วก็เลยบ่สบายเลย ยังบ่ส่วงปานใดเด้อจ้ะนี่ ยังเหนื่อยๆอยู่เพราะว่า ท้องเสียนะจ๊ะพี่น้อง ท้องเสียมันเป็นอะไรที่เราขาด
ขาดแร่ธาตุ
เนาะแร่
พลังงาน
แม่ มันก็เลยเหนื่อย แต่น้องอิ๋วก็สู้ น้องอิ๋วก็สู้พ่อพี่น้อง <laughs> พากันขับรถมาหาป้าตุ๋ม ป้าตุ๋มบอกมาเบิ่งหน่อไม้เด้อขึ้นเต็มไปเบิดเลย
ขึ้นเต็มเลย
มาถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ป้าตุ๋มบ่อยู่แล้วจ้ะเพิ่นไปทำงาน อยู่ไกลๆมื้อนี้ก็เลยบ่ได้อยู่จักหน่อยก็มาแล้วล่ะจ้ะ
เบิ่งแหนงนี่อวบคักเนาะ อวบมาก
ขนาดบ่ได้น้ำเด้อนี่
แม่นครับ
ถ้าได้น้ำสิขนาดใดเนาะ
<laughs> คือสิแตกกินบ่ทันเลยแหละ
แม่น
คันได้น้ำ
มันบ่ได้น้ำเท่าที่ควรน่ะจ้ะพี่น้องถามว่าเพิ่นได้ฝนเนี่ยเพิ่นก็ได้ฝนอยู่บ้างตามประสาภาคใต้เนาะพี่น้องจ๋ามันก็สิแบบฝนตกบ้างประปราย
แม่นครับ ฝนแหน่แดดแหน่เนาะ
แต่ว่า แม่นแต่ว่าบ่ได้เท่าที่ควร แต่ก็ขึ้นแบบสุดยอดเลยนี่ถ้าได้น้ำนี้น้องอิ๋วว่ากินบ่ทันกันแน่ๆเลย
แม่นครับ
รับออเดอร์ให้พ่อพี่น้อง <laughs> ให้ป้าตุ๋มรับออเดอร์ เพิ่นขายกันโลละจักบาท น้องอิ๋วเห็นเพิ่นขาย3 ขีด 100เฉพาะแหนงหน่อไม้กิมซุง แหนงหน่อไม้กิมซุงน้องอิ๋วเห็นเพิ่นขาย3 ขีด 100จ้ะ ทางอื่นบ่รู้เด้แต่ว่า อันนี้น้องอิ๋วเห็นเพิ่นขายนะจ๊ะเห็นในออนไลน์ขายกันทั่วไป อ่ะวันนี้เดี๋ยวลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันละจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาหักหน่อไม้ม่วนๆแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะ
ครับ จวด
ได้ทั้งหน่อทั้งแหนงเลยมื้อนี้พ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับเต็มเลย
เต็มเลยแล้วก็มีคอมเมนต์นึงพร้อมได้น้องอิ๋วก็อยากมานี่ คอมเมนต์บอกว่าดูเหมือนพี่ฟิล์มจะกลัวน้องอิ๋วเลยพะนะ
นะ
<laughs> กลัวแน่บ่ได้กลัวบ่แต่เกรงใจบ่
เกรงใจซื่อๆให้เกียรติซื่อๆย้านดอก
<laughs> เออบ่ย้านดอกสำเมียนั่นน่ะ
ย้านดอก มาโลดบ่ย้านดอก
เออบ่ย้านดอกสำเมียนั่นน่ะ
เพิ่นกล้าเว้าเด้เบิ่งอยู่นำมือเพิ่นถือหยังอยู่
<laughs> ผู้ชายกลัวเมียเจริญทุกคนเพิ่นนะคะฮู้บ่ <laughs> บ่ย้านดอก
เชื่อฟังเมียว่าเจริญทุกคนว่าติ
เออ แม่นบ่ได้ย้านแค่เชื่อฟังเฉยๆ <laughs> เว้าหยอกนะจ๊ะ
<laughs>
ย้านแน่ย้านหยังบ่ได้แม่นผีสักหน่อยเนาะพี่พิมเนาะ
เว้ย ย้านถือค้อนนี่แหละ <laughs>
บ่ได้ย้านบ่ได้ย้านแค่ให้เกียรติ <laughs> แค่เกรงใจพะนะ
เกรงใจ
เออ อันหยังก็ที่เพิ่นเว้ากันค่ะ มึงเป็นแค่เมียเด้อมึงอย่ามาขึ้นเสียงใส่กูเด้อเพิ่นว่ามึงเป็นสัมปสาเมียนี่อย่ามาขึ้นเสียงใส่กูเด้อเพิ่นว่าค่ะบ่แม่นหยังได้กูตกใจ
เออ อัน
<laughs> เห็นแน่เพิ่นโพสต์หั่นนะโอ้ยสัมปสาเมียนี่ อันผัวเป็นทางเท้าน่ะสิมาขึ้นเสียงใส่ผัวได้จังใดอย่ามาขึ้นเสียงใส่กูเด้อ
เป็นผู้นำครอบครัวเด้อ
สิเป็นหยังฮู้บ่ กูตกใจ <laughs> เออ
มาขึ้นเสียงอย่ามาขึ้นเสียงเด้อกูตื่นเบิด
เออ เออกูตื่นเด้อบอก นี่เพิ่นโพสต์ในเฟซนะน้องตลกตลกนะจ๊ะ
<laughs> แม่นอยู่
อ่ะลาให้พี่น้องก่อนกันละกันนะจ้า
ครับ
แห้งเว้ากับสิแห้งยาวไปเนาะก็สิพากันปอกจนแล้วไปเลยจ้านี่
แม่นครับปอกไว้เลย
แหนงงามๆเลยพ่อพี่น้อง นี่จ้ะสะออนแหนง อยู่มักกินแหนง
อ๋อ
หนอก็ได้ก็สิพากันปอกจนแล้วไปแล้วนะจ้าคลิปนี้ก็ลาให้พี่น้องก่อนกันละกันน้องอิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ